น้องครับบทเรียนที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ย มันจากอีกครั้งเนี่ยมันชื่อว่า หนึ่งหนึ่งเก้า มันถูกพัฒนามาจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วก็ หนังสือเล่มนี้ที่เราใช้มาจากพระธรรมอมตะธรรมร่วมสมัยทางอมตะธรรมร่วมสมัยส่งหนังสือมาให้กับทีมศิษยาบาลเราที่ก็จะใช้ ก็ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ไกด์เราไปได้ด้วยกันในเล่มนี้เรากำลังใช้อยู่เป็นหนังสือที่เราเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวเมื่อเราคิดถึงครอบครัวเราคิดถึงครอบครัวเราใช่ไหมอาจารย์เลี้ยงจะมีครอบครัวใหญ่เพราะมีลูกๆมีเด็กๆอยู่ใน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 บ้านเยอะแต่ในเนี้ย ไม่ได้หมายถึงแค่ครอบครัวเรา แต่ผมถึงบอกว่าตั้งแต่เมื่อเช้าว่านี่คือครอบครัวคริสตจักรคือครอบครัวซึ่งผมจะคำว่าคริสตจักรเป็นสิ่งที่ร้อยพ่อพันแม่นะ ถ้าโบสถ์เรามีพันคนแล้วก็มีร้อยพ่อร้อยแม่หรืออาจจะไม่ถึงแต่ว่าน่าจะมีหลายร้อยคนเป็นพันคน และสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นความเรื่องของความชอบของแต่ละคนมันแตกต่างกันไม่ใช่แค่ความชอบที่พระเจ้าใส่ไว้ในแต่ละคนที่มันต้องแตกต่างกันอ่ะถ้าคนเราชอบเหมือนกันหมดคงจะประหลาดมากนะ แค่สีเนี่ยเราแต่ละคนยังมีสีชอบที่แตกต่างกัน มีรสนิยมที่มันแตกต่างกันมันเกิดขึ้นจากการเลี้ยงดู ผมพูดแบบทุกคนก็ตลกตลอดเพราะว่าแค่เรื่องกินข้าวเนี่ยเรามีรสชาติที่แตกต่างกันในโบสถ์เราขอบคุณพระเจ้าเราก็ไม่เอาสิ่งนี้เป็นความขัดแย้งถ้าคนเคยเข้าครัวโบสถ์หรือว่าถ้าคนที่มาใหม่อยากติดตามไปติดตามเรื่องปื๊ดแล้วไปดูวิดีโอแรกๆพี่ปื๊ดรีวิวน้ำปลาของโบสถ์บอกว่าของซอสเราใช้แต่หัวน้ำปลา เพราะว่าโบสถ์เรามีน้ำปลาอยู่ห้ายี่ห้อซึ่งมันยุบไปแค่หัวหัวเอง ก็คือหมายถึงว่าเราพ่อครัวแต่ละคนก็จะอยากให้กินน้ำปลาที่มันใช้รสชาติที่มันแตกต่างกัน นี่คือความพิเศษที่พระเจ้าใส่ไว้ผมถ้าเรามองว่าเป็นปัญหาว่ามันเป็นเรื่องที่แตกต่างกันมันจะเป็นปัญหา แต่ในความเรื่องที่รู้บอกว่ามันคือความพิเศษพระเจ้าใส่เราแต่มันก็นำมาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วจำได้ไหมว่า มันเกิดความแตกแยกแต่ความแตกแยกนั้นไม่ต้องถูกทำไมครับ รื้อฟื้น ขอพระเจ้าที่บทเรียนนี้ช่วยให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องถูกรื้อฟื้นขึ้นโดยพระเจ้ารื้อฟื้นอะไร รื้อฟื้นความสัมพันธ์วันนี้เราทุกคนที่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์เราถูกรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้แล้วจริงไหม ความสัมพันธ์แรกที่ถูกรื้อฟื้นคือความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรา พระเยซูคริสต์ได้เป็นผู้ที่รื้อฟื้นความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับเราดั้งเดิมแล้วในปฐมกาลมนุษย์กับพระเจ้า มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเพราะมนุษย์อยู่ในการทรงสร้างของพระเจ้าและถูกสร้างตามพระฉายาหรือตามพระลักษณะของพระเจ้า พระฉายาอาจจะมองเป็นภาพสะท้อนที่ ทำให้เห็นพระเจ้าอยู่ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนแต่ว่ามนุษย์ตกต่ำลงในความบาปความสัมพันธ์นี้ถูกถูกตัดขาดแยกออกจากกันมนุษย์กับพระเจ้าเข้ากันไม่ได้ แต่พระเจ้าได้ประทานพระเยซูคริสต์มาและนี่คือความสัมพันธ์แรกที่เราทุกคนนั่งในห้องนี้ เชื่อพระเยซูแล้วเราจึงถูกพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรา มีคนพูดแบบนี้ครับ ไม้กางเขนโบสถ์เราไม่มีไม้กางเขนในโบสถ์อยู่ข้างหน้า ไม้กางเขนเป็นแนวตั้ง และมีตัวขวางคือแนวนอน ผมฟังและจำจำพระ ท่านหนึ่งได้พูดในทีวีนะท่านบอกว่า คริสเตียนเนี่ยสุดยอดผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์สุดยอดเพราะว่า แท่งหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นสัญลักษณ์คือภาษาอังกฤษคือตัว I I แปลว่าฉัน และการเอาตัวหนึ่งมาคาดมันคือการตัด I ออก I เนี่ยอาจจะหมายถึงอีโก้ความชอบส่วนตัวเราต้องถูกตัดออกโดยพระเยซูคริสต์ แต่แน่นอนว่าถ้าเราจะมองเรื่องของแนวตั้งและกางเขนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเราที่มาถึงเรา แน่นอนพระเจ้าไม่ได้สร้างให้เรามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วอยู่กับพระเจ้าเท่านั้นแต่พระเจ้ามี สมดุลสมดุลคือแนวขวาง พระเจ้าต้องการให้เราที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องในในในที่อยู่ในคริสตจักรของเราหรืออยู่รอบบ้านเรา คำถามคือว่า แล้วครอบครัวคริสตจักรของเราวันนี้ เรามีปัญหากับใครไหม แต่ถ้าไม่มีปัญหากับใครเราต้องถูกรื้อฟื้นกลับมาโดยการพึ่งพาพระเจ้า ในหนังสือบอกว่า พระเจ้าสามารถที่จะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์อิมสอนแล้วใช่ไหมที่ที่สองอาทิตย์ที่แล้ว พระเจ้าสามารถทำอะไรนะครับ หรือฝากอาจารย์อิมไปหมดแล้ว พระเจ้าสามารถซ่อมแก้วที่แตกร้าว ร้าวให้กลับมาดีได้ เพลงเด็กรุ่นนี้ไม่มีคนเด็กรุ่นนี้แล้วเด็กมีเด็กอยู่บ้าง แก้วที่มันร้าว ไม่นานก็คงจะแตก มนุษย์รู้ว่าแก้วที่มันร้าวมันไม่สามารถซ่อมได้ กระจกรถช่วงหนึ่งเราก็มีกาวซ่อมกระจก มีผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งที่ผมรู้จักดีในพังงา ในสมัยผมเด็กๆเลยนะไปพังงาตอนที่เรียนมหาลัยปีหนึ่งก็ปีหนึ่งประมาณหนึ่งเก้าเก้าแปด ตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสี่แล้วอ่ะ มีกาว ซ่อมกระจก มันก็ซ่อมได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าความร้าวนั่นน่ะมันยังมีรอย มนุษย์ไม่สามารถที่จะซ่อมรอยร้าวแห่งความสัมพันธ์ได้ แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่พัฒนาความสัมพันธ์ ใช้คำว่าที่เปราะบาง ความรู้สึก บางครั้งเราอยู่ด้วยความไม่สนใจความรู้สึกคนอื่น แต่ทุกคนรู้ไหมว่าความรู้สึกของคุณคุณเปราะบางไหม ความรู้สึกคนอื่นก็เปราะบางเหมือนกัน ขอพระเจ้าโดยเราที่จะระมัดระวังก่อนที่มันจะแตก ขอพระเจ้าแม่ที่จะดูแล ความสัมพันธ์ของเรารักษามันให้ดีเนาะก่อนที่มันจะร้าว ขอพระเจ้าช่วยเรา เรายังไม่อยากที่จะให้เราแตกร้าว ผมจะพูดกับนักดนตรีผมเสมอในวันที่ผมนักดนตรีตอนขึ้น The Voice ตอนที่ทำงานผมชอบขึ้นผมคือแบบนักดนตรีบางคนก็ชอบเล่นแบบเล่นไม่รู้เรื่องเล่นแซวแบบแซวไปเรื่อยเหมือนที่เราพูดกันในบทเรียนด้วย ผมขึ้นมาผมก็จะพูดผมจะมีไมค์สองอันคอรัสในคอรัสออกอากาศอันหนึ่งแล้วก็จะไมค์อันหนึ่งที่ได้ยินเฉพาะนักดนตรีในหูนักดนตรี ผมขึ้นมาทุกคนก็จะแบบ ผมขึ้นมาก่อน แล้วผมก็จะเพราะทุกคนพร้อมผมจะพูดในหูว่าวันนี้ไม่เล่นนะ เปราะบางมากๆหมายความว่าอาจจะไม่ได้นอนมาแล้วสองวันเมื่อคืนกลับไปทำงานก็ยังไม่ได้นอนเพราะพอเราไม่ได้นอนอารมณ์เราจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ นี่คือความอ่อนแอของมนุษย์แต่ขอให้เราทุกคนรู้ว่า ในความอ่อนแอของเราเพื่อนของเราในคริสตจักรครอบครัวของเราในคริสตจักรพี่น้องเราในคริสตจักรก็มีความอ่อนแอไม่แพ้กัน ขอเราจะระมัดระวังทุกสิ่งแล้วก็แต่ให้เรารู้ว่าเมื่อมันแตกมันร้าวซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ไหม ในความคิดมนุษย์คือไม่ได้แต่พี่เบิร์ดเขาบอกว่าซ่อมได้ พระเยซูเป็นผู้ซ่อมได้แน่นอน บอกว่าในสัปดาห์ที่แล้วพี่อิมอาจารย์อิมนำเราสองสัปดาห์แล้วพี่อาจารย์อิมนำเราถึงมัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบสาม นี้ผมอยากจะพาเรามาดูที่ผมพูดเมื่อเช้าคือพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้า ข้อสิบแปด สิบเก้า จริงผมอยากไปตั้งแต่สิบเจ็ด ขอพระคัมภีร์ด้วยนะครับก็เอามาเป็นฉบับสองพันสิบเอ็ดก็ได้ครับแม้ว่าเราจะใช้หนังสือจากอมตะธรรมร่วมสมัยเดี๋ยวเรา ใช้สองพันสิบเอ็ดได้เลยครับพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบแปด สิบเก้าแต่เอามาตั้งสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเลยครับ สิบเจ็ดอ่านด้วยกันหนึ่ง สอง สามฉะนั้น ถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นข้อสิบแปด สิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระเยซูและประทานภารกิจในเรื่องการคืนดีนี้แก่เรา เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ในคริสตจักร มากไปกว่านั้น ภารกิจแห่งการคืนดีจะต้องไม่แค่เกิดขึ้นในโบสถ์เราเท่านั้น วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เสียงสะท้อนกลับมาคริสตจักรของเราอบอุ่นมีความสุขดีแต่เราจะไม่อยู่แค่ในโบสถ์ของเรา การอยู่ในแค่ในโบสถ์ของเราก็เหมือนสิ่งที่ผมพูดมาเช้ามันคือการความเชื่ออาจจะเป็นความเชื่อที่ ไม่กล้าพูดแรงๆว่าไร้ประโยชน์ แต่สิ่งที่พระเจ้าพระเยซูคริสต์สอนเราคือการที่เราจะต้องออกไปพระเยซูสั่งปีที่แล้วเราใช้คำคำพูดของพระเยซูว่าจงออกไป สั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระเยซูสอนเขา ในทุกๆเรื่องที่พระองค์พูด นั่นคือสิ่งนี้ขึ้นค้างไว้เลยครับข้อพระคัมภีร์ข้อสิบแปด ภารกิจแห่งการคืนดีนี้ พระเจ้าได้เริ่มต้นที่ผมบอกแล้วในตัวไอที่พระเจ้าได้เริ่มต้น ขอให้เราจะเป็นผู้ที่รับแล้วเราก็จะทำความสัมพันธ์นี้นำการคืนดีระหว่างมนุษย์คนอื่นกับพระเยซูคริสต์กับพระเจ้าด้วย ภารกิจนี้ ได้ถูกมอบหมายให้กับเรา ข้อสิบเก้าครับ คือพระเจ้าทรงอ่านด้วยกันหนึ่งสองสามคือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคริสต์ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขาและทรงมอบเรื่องราวคืนดีนี้ให้ พร้อมไหม พร้อมจะประกาศเรื่องราวการคืนดีนี้ไหม ผมรู้ว่าหลายคนก็พร้อมแต่เราไม่รู้จะมีโอกาสอะไร แล้วก็มีโอกาสอย่างน้อยคริสต์มาสแล้วก็ไปเข้าชุมชนแต่ผมไม่อยากให้เป็นแค่ เราใช้คำนี้คล่องมากอีเวนต์ การประกาศต้องไม่ใช่อีเวนต์ การประกาศต้องไม่ใช่การแสดงปาหี่ที่ต้องทำคริสตจักรของเราเราเราตั้งแต่เรามีมาสิบหกปีเราเพิ่งมีครั้งแรกที่เราทำ คริสต์มาสแบบเชิญศิลปินนักร้องมาทั้งที่ผมเชิญได้หมดอะ แต่ว่าเราเอามาแค่ปีแล้วปีเดียวเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าได้สัมผัสกับพี่โจนัสแล้วแต่เราก็งงไหมในการประกาศ พี่โจนัสแทบจะไม่ร้องเพลงคริสเตียนเลย แต่เขาพูดเรื่องราวพระเยซูเพราะผมบอกว่าผมจะไม่หลอกคนชาวบ้านว่าพี่โจนัสมาแล้วจะร้องเพลงพระเจ้าอย่างเดียว หลายครั้งที่เราลืมคิดไปว่าเราไปบอกเขาแล้วเราก็หลอกเขาแต่ว่าภารกิจการคืนดีเป็นของจริงที่เราจะต้อง ทำและพระเจ้ามอบเรื่องนี้ให้กับเรา อาจารย์อลิสมาจากต่างประเทศก็มาเพื่อที่จะ นำภารกิจการคืนดีมามีหลายรูปแบบ แต่สำหรับพวกเราผมอยากให้เราเราเรียนไปแล้ว สำหรับ การประกาศ ย้ำอีกครั้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งพี่น้องจำได้ว่านักประกาศที่ดีของพระเยซูคริสต์คือนัก ขอบคุณพระเจ้า คือนักสร้างความสัมพันธ์ ยังย้ำอีกครั้งว่ายังมีใครในในวงจรชีวิตของเราที่เราพบเจอทุกวันที่เราไม่เคยคุยกับเขาไหม เขาจะเริ่มต้นที่จะทำหน้าที่ในการประกาศการคืนดีของพระเจ้าให้กับพวกเราทุกคนอย่างดี ขอพระเจ้านำเราที่จะรู้ว่านี่คือหน้าที่ ตอนที่ผมพระธรรมตอนนี้ผมเอาไปสอนที่ยะลาด้วย กับน้องๆอนุชนจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สามสามจังหวัดชายแดนไม่ใช่ชายแดนนะติดพี่เปิร์ดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมตั้งหัวข้อนี้ว่า เราคือ brand ambassador ของพระเยซู เข้าใจคำว่า brand ambassador ไหม ambassador แปลว่าทูต แบรนด์คือเป็นทูตของสินค้า ตอนที่ผมเป็นนักร้อง ผมก็เป็น brand ambassador ใหญ่ที่สุดก็คือเป็นคนเดียวของเนสกาแฟเรดครับพี่น้องได้กินเนสกาแฟเรดครับเขาเอามาให้ ส่งมา brand ambassador จะต้องมีหน้าที่หรือสถานท่านทูตเอกอัครราชทูตไทยมีหน้าที่ในการที่เจริญความสัมพันธไมตรีวันนี้เราเป็นหน้าที่ที่จะ ทำแจ้งให้ทุกคนที่รอบตัวเรารู้ว่าเราเป็นคนของพระเยซูคริสต์ที่จะนำการคืนดีมาถึงพวกเขา ขอพระเจ้าช่วยเรา แต่ ในหนังสือก็มีอีกหลายบอกมาว่าพระเจ้าต้องการให้เราที่จะทำเรื่องนี้ หนังสือบอกว่า และเรา จะเป็นฝ่ายนำการคืนดีไปก่อนเสมอใช่ไหม สำหรับพี่น้องที่มาวันเนี้ย พี่ฐานิตเนี่ยมีคนนำการคืนดีไปถึงพี่ถูกไหมก็คือครอบครัวคือพี่เขาอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ส่งมาประกาศ ก็จะมีหลายคนที่เมื่อเราเชื่อในพระเจ้าใหม่ๆผมใช้คำนี้นะใหม่ๆเราจะตื่นเต้นมาก มีคำพูดจากอาจารย์ปรัชญาซึ่งผมก็เขาเชื่อว่าจริง แปลกมากนะที่คนอย่างพวกผมเนี่ยอาจารย์หรือผู้นำในคริสตจักรการประกาศจะน้อยลงมากๆการประกาศจะเป็นของคนเชื่อใหม่ ที่ตื่นเต้นและมีประสบการณ์ที่มันตื่นเต้นกับพระเจ้าในการพระเจ้าเรียกมาแล้วก็มีความสุขกับพระเจ้า มันดูเหมือนว่าถึงจุดจุดหนึ่งเราก็เราก็จะเริ่มไม่ตื่นเต้นกับหน้าที่ในการภารกิจในการคืนดี แต่พระเจ้าให้นำให้เรารู้ว่า ครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Isuzu ไม่ใช่สิครั้งแรกที่เป็นก็คือเป็นของ True ตอนนั้นเป็น True แปด เมก คู่กับสแตมอภิวัต The Begins ตื่นเต้นมากเลยอะ หลังจากนั้นมาก็ก็ลดน้อยลงนิดหน่อยเป็นทั้งวงกับ Isuzu แต่ตื่นเต้นครั้งต่อมาสุดท้ายก็คือได้ไอ้ Nescafe Red Cup อ่ะ มันใหญ่มากเลยแต่ว่าก็คือโอเคมันก็มันต้องทำอะไรเยอะก็ไปออกช่องเจ็ดหนึ่งเช้าตอนเช้าแล้วก็จบ ก็เขาก็ไม่เขาเราเข้าไปเรียกไปร้องคนเดียวในงานกาแฟโลกที่ที่พารากอนอีกครั้งหนึ่ง แค่นั้น แต่สำหรับเราผมไม่รู้ว่าเราจึงตื่นเต้นกับคือจะคิดไปตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นดีนะ วันนี้ผมถามว่าพระเยซูยังตื่นเต้นในชีวิตของเราอยู่ไหม คนที่ตื่นเต้นเราจะตื่นเต้นเราจะไปบอกเรื่องราวนี้นะ ขอพระเจ้าช่วยเราด้วยจะรู้ว่านี่คือพันธกิจที่พระเจ้ามอบเราที่จะประกาศการคืนดีระหว่างพระเยซูคริสต์กับทุกคน ทุกอย่างมันดูหลูกกลับมา ถึงหัวใจของพระเยซูคริสต์ พระองค์ต้องการให้เราที่จะออกไปประกาศสั่งสอนทุกคน ให้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ อีกครั้งหนึ่งประกาศสั่งสอนเราคิดถึงแค่พูดใช่ไหม แต่พวกเราพูดพร้อมกันได้ได้ว่าการกระทำก็ สำคัญ ไม่กว่านะไม่แพ้ ถ้าถ้าประพฤติอย่างเดียวแล้วไม่พูดเขาจะรู้ไหม เขาก็จะสังเกตว่าคนนี้แปลกๆแต่ถ้าเราเขาอาจจะสังเกตเชื่อไหมว่ามีคนสังเกตเราตลอดเวลาและผมเป็นพวกแบบโรคจิตมากที่จะสังเกตคนตลอดเวลาว่าเขามองเราอยู่จนถึงบอกว่าตอนที่ผม เป็นนักร้องพี่บอยใหม่ๆไปกินข้าวกับไปถึงว่าตอนนั้นเป็นแฟนอ้ำแล้วไปคอนเสิร์ตนะพอออกจากคอนเสิร์ตแล้วก็นั่งกินข้าวแบบคือผมก็ใส่กางเกงเลเสื้อยืดธรรมดาเงี้ยคนก็หันมามองแล้ว ผมบอกอ้ำว่ากินข้าวไม่สนุกเลยอ่ะ คุณต้องรู้ว่ามีคนมองคุณอยู่ แน่นอนพระเจ้ามองอยู่แต่มีคนที่ไม่รู้จักพระเจ้ามองแล้วก็กำลังสนใจว่าสิ่งที่คุณทำคืออะไร แล้วเขาเห็นความแตกต่างในชีวิตถ้าเราสำแดงความรักของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราจริงๆนะเขาจะเห็นความแตกต่างแต่ถ้าเราไม่มีโอกาสที่จะเล่าให้เขาฟัง เขาจะไม่รู้เลย ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะ ใช้คำที่พูดที่ผมชวนชวนใช้คำว่าภาษาอังกฤษใช้ challenge ภาษาไทยคือท้าชวนผมไม่อยากท้าชวนผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนที่จะตื่นเต้นแล้วก็เอาวงความสัมพันธ์ของเราที่อยู่เราเจอทุกวันเราจะมีบางคนที่เราเจอทุกวันแต่เราไม่เคยสนใจว่าเราเจอเขา ก็อาจจะอยู่ใน layer ที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่สูงกว่าเรา เขาอาจจะอยู่ในความวงสัมพันธ์ที่ต่ำกว่าเราแต่ขอให้เราสนใจพวกเขาด้วยคนที่สูงกว่าก็อย่างที่อาจารย์พวกเราไม่ได้บางคนที่ไปเราจะได้ยินว่าอาจารย์ปราชญาที่มาเทศนากับเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วท่านอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาที่จะมีโอกาสพูดกับคนใหญ่คนโตในประเทศและเขามีโอกาสที่จะพูดเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์กับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทั้งหมด ในงานแต่งงานของลูกรัฐมนตรีคนหนึ่งที่คริสตจักรวัฒนา ให้เราตั้งใจแล้วอธิษฐานกับพระเจ้าสำหรับที่เราจะมีโอกาสพูดกับคนที่อยู่ในฐานะที่สูงกว่าเรา ฐานะเดียวกันมันก็เป็นเรื่องที่เราพูดได้แต่อยู่แล้วง่ายมากยิ่งเราเป็นเพื่อนเราจะพูดได้ง่ายๆอีกอันที่ผมอยากให้เราสนใจคือคนที่อยู่ในฐานะที่ต่ำกว่าเรา แต่เราทุกคนเรารู้ว่าทุกคนเท่ากันแต่เขาอยู่เป็นลูกน้องเราเป็นคนที่อยู่ในวงจรที่ที่ไม่ได้ไม่เราไม่ค่อยสนใจอ่ะ จริงๆแล้วในถ้าเราอยู่เหนือ ผมไม่อยากใช้คำว่าอยู่เหนือแต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ของเราอ่ะเรามีโอกาสที่ดูแลเขาได้เราดูแลใส่ใจเขาซึ่งเราทุกคนในที่นี้ผมรู้แล้วว่าเราดูแลคนที่อยู่ในอยู่ในในฐานะแบบนั้นเนี่ย เราดูแลเขาดีมากแต่เราไม่เคยพูดเรื่องพระเยซูคริสต์เขาก็คงรู้สึกว่าเจ้านายคนนี้หรือว่าพี่คนนี้เขาน่ารักมากเลยนะ เขาไม่เคยรู้เลยว่าความน่ารักหรือความรักที่เราส่งให้เขาเนี่ยมันมาจากไหน การกระทำก็สำคัญไม่แพ้คำพูดเพราะฉะนั้นพูดเราต้องทำทำแล้วต้องพูด ขอให้เรารู้ว่านี่คือหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเราในการที่เราจะนำการคืนดีของพระเจ้ามาสู่ผู้คนตอนนี้กี่โมงแล้วครับ อีกสามนาทีบ่ายสอง ผมจะไม่ไปต่อแล้ว เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าเราไม่ต้องรีบเรียนเราเรียนด้วยกันทุกอาทิตย์หวังว่าจะเรียนด้วยกันทุกอาทิตย์นะ ขอพระเจ้าเมตตาวันนี้อาจารย์นลิศอาจารย์ระนอมแล้วก็ทีมงานภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเวลาที่จะสอนเด็ก ช้าลงเพื่อจะอยู่เรียนกับเรา ผมอยากให้เราที่จะไม่เสียโอกาสในการที่เราอยู่ด้วยกันมีโอกาสที่จะพูดคุยกัน จริงๆถ้าเป็นรูปธรรมก็อยากให้ทุกคนได้พูดเหมือนกันว่า เราจะทำอะไรแต่ว่าพูดไปมันก็ไม่ไปทำมันก็จะดูโกหกอีกนะ แต่ผมอยากให้เราพูดกับพระเจ้า ดูว่าเราจะเริ่มต้นในการเป็น คนของพระเจ้าในการรับรับภารกิจในการคืนดีให้กับผู้คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเราพูดกับพระองค์ได้ไหม ว่าเราตั้งใจจะทำอะไร เรื่องง่ายๆเช่นเราตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์กับทุกคนที่เราเจอบ่อยๆหรือสังเกตว่าเราเจอใครบ้าง ในที่ทำงานในตลาดเชื่อไหมในตลาดเราเจอคนจำนวนมากเลยแต่เราไม่เคยคุยกับเขาเลย จะเป็นอะไรถ้าจะบอกว่าสวัสดีครับผมรู้ว่ามันยากมากนะ ผมเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันที่ผมไปเดินผมไปเดินออกผมไปเดินออกกำลังกายผมเจอแม่โอ๊ตเจอโอ๊ตเจอพี่สาวโอ๊ตก็สวัสดีปกติก็จะมีบางคนที่รู้จักกันแต่ผมก็จะอยากจะสวัสดีแต่ผมไม่กล้า แต่จะมีบางคนที่ผมกล้าสวัสดี เขาเป็นคนกวาดถนน แล้วก็เป็นสามีเขาเป็นคนขับรถขยะแล้วก็สวัสดีครับ แต่แปลกที่บางคนเราก็ไม่กล้าสวัสดีจริงๆเขาก็รอดูเขาก็ผมก็จะทำก็สิ่งที่ผมทำก็คือยิ้มให้ แต่สิ่งที่ผมสอนเด็กมันก็กลับมาสะแทกตัวผมว่าถ้าผมไม่ทำก็แค่ยกมือสวัสดีครับ สนใจคนที่อยู่รอบๆเมื่อเช้าเมื่อเช้าวานมั้ง ผมตื่นมาผมคิดถึงคนหนึ่งที่มาโบสถ์เราด้วยขอบคุณพระเจ้าที่เขามาด้วยเขาเป็นคนทำคลอดผม หมอฮูด เป็นยุคเริ่มต้นของโรงพยาบาลคริสเตียนบางคล้าเป็นมิชชันนารีที่พูดไทยชัดมาก เขาทำอะไรรู้ไหมเขาขี่จักรยาน แล้วก็อยู่ในเมืองบางคล้าแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแบบจริงใจด้วยนะแล้วเขาเป็นเพื่อนกับคนในตลาดทุกคนเพราะว่ามีหมอไม่กี่คน มีหมอบูเชอร์ที่ไม่ค่อยพูดพูดน้อยมาก หมอหมอฮูดก็จะเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดีและผมบอกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้บางคล้าในยุคนั้นเจริญเติบโตมีคนมาเชื่อพระเจ้ามีหลายคนครอบครัวนะชลอเองก็ มาเชื่อพระเจ้าผ่านทางโรงพยาบาลคริสเตียนบางคล้าผ่านหมอต่างๆเหล่านี้ หมอฮูด เป็นบทเรียนว่า เราต้องเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับทุกคนที่รอบตัวเราแล้วเขาจะเห็นพระเยซูในเรา และเราจะมีโอกาสพูดกับเขา ผมจะจบลงตรงนี้ ผมอยากให้ทุกคนที่จะสงบใจของเราหลับตาและพูดกับพระเจ้าด้วยความตั้งใจว่าเราจะเริ่มอะไร อะไรที่ยากเกินไปพระเจ้าก็ไม่ได้ใส่ให้เราทำมันต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อน ขอพระเจ้าเมตตาเราจะเริ่มต้น ขอพระเจ้าประทานภาระใจให้กับเรา ภาระใจคือสิ่งที่ไม่ทำอยู่ไม่ได้ ถ้าเราขอสิ่งเหล่านั้นกับพระเจ้าในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำและขอพระเจ้าเมตตาที่มันจะเป็นภาระที่หนักอยู่ในใจของเราที่เราต้องทำออกไป อย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้องเรื่องใหญ่ พูดกับพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเราขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เรามีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกัน แม้ว่าจะเป็นเวลาที่ไม่ยาวมากเรามีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มมีบทเพลงที่ทำให้เราได้รับกำลังขึ้นมาจากพระเจ้ามีความชื่นชมยินดีเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในวันนี้ที่พระเจ้าพูดกับเรา ให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าเมตตาอวยพระพรประทานภารกิจที่สำคัญ ที่จะนำการคืนดีไปสู่ผู้คนนำการคืนดีไปสู่ คนที่อยู่รอบตัวเรา ขอพระเจ้าเมตตาในสิ่งที่พวกพี่น้องข้าพระองค์ทุกคนกำลังพูดกับพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะสิ่งเหล่านั้นที่เขาพูดจะย้ำเตือนใจเขาและเป็นภาระในใจของเขาที่เขาจะต้องตอบสนองต่อความต้องการของพระเจ้า ทรงโปรดเมตตาอวยพรที่จะผูกพันเราทุกคนไปด้วยกันอวยพรเหนือพี่น้องทุกคนที่ต้องเดินทางกลับที่จะปลอดภัยอวยพรเหนืออาจารย์อลิสและก็ทีมงานที่ต้องสอนเด็กๆขอพระเจ้าประทานสันติสุขและกำลังให้กับเขาที่เขาจะทำหน้าที่ใช้ความสามารถของเขาในการที่จะ นำการคืนดีของพระเจ้าผ่านถึงเด็กๆทุกคนที่มาถึงคริสตจักรของเรา ขอบคุณพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะไม่ใช่เป็นภาระของใครสักคน แต่เราจะร่วมรับภาระนี้ด้วยกันในการดูแลในการดูแลเด็กๆทุกคน ในการที่ออกประกาศพระนามของพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทุกคน ขอทรงโปรดผูกพันเราไว้ด้วยความรักอันมั่นคงของพระองค์ที่ฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเจ้า อาเมน